วันนี้ชาวนาจากหลายจังหวัดนะคะเดินทางมาขอบคุณคสช.ที่จ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวให้กับชาวนาที่เดือดร้อน พร้อมกับให้กำลังใจในการแก้ไขปัญหาของประเทศค่ะ ตัวแทนชาวนานับพันคนจากกลุ่มจังหวัดภาคกลาง อาทิพระนครศรีอยุธยา นครปฐม ปทุมธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี พิษณุโลก และสมุทรปราการ นำเครื่องดื่ม อาหาร ดอกไม้ พร้อมป้ายข้อความ We Love Thai Army มาเพื่อขอบคุณและให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่กองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนิน เพื่อให้ทหารปฏิบัติหน้าที่แก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประเทศ เดินหน้าปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง คืนความสงบสุข อีกทั้งยังขอบคุณที่แก้ไขปัญหาโครงการรับจำนำข้าว จ่ายเงินให้กับชาวนาที่เดือดร้อน โดยมีพันเอกวัชระนิตยสุด รองเลขานุการกองทัพบกเป็นผู้รับมอบแทน ขณะที่กองบัญชาการกองทัพบกถูกใช้เป็นพื้นที่บริหารราชการแผ่นดิน และมีคณะทำงานเจ็ดด้านที่คสช.ตั้งขึ้น เข้าทำงานในพื้นที่ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากทหารอย่างเข้มงวด โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและบุคคลภายนอกเข้าในพื้นที่ เว้นแต่ได้รับอนุญาต ส่วนความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ภายหลังรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคสช.เมื่อวานนี้ เช้าวันนี้เข้าทำงานที่กองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนินตามปกติ โดยไม่มีการเรียกประชุมหน่วยงานใดเป็นพิเศษ